สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Pichtawit Spp นะครับสไลด์ง่าย EP นี้นะครับเราก็จะมาสอนการอัดเสียงใน Keynote นะครับอาจจะเห็นว่าสไลด์คุ้นๆนิดนึงนะครับเป็นสไลด์ของสไลด์ง่ายๆ EP ที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะครับแต่ว่า EP นี้เนี่ยเราจะมาสอนเรื่องของการอัดเสียงนะครับง่ายๆเลยครับกดไปที่รูปภาพนี้นะครับแล้วก็กด record audio ตรงนี้ก็จะมีให้กด record นะครับกด record ปุ๊บเราก็อัดเสียงของเราอัดเสียงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากด insert ก็จะเสร็จสิ้นเดี๋ยวเรามาฟังทีเดียวนะครับว่าเป็นยังไงเราอาจจะตัดบางส่วนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของเทคนิคการเตรียมสไลด์นำเสนอทางวิชาการนะครับ กด stop นะครับแล้วก็กด insert เสร็จแล้วครับ1อันสไลด์ที่2นะครับเหมือนเดิมครับกดตรงรูปภาพ record audio เทคนิคที่1นะครับ รู้จักผู้ฟัง เราต้องรู้ว่าเราพูดให้ใครฟังพูดที่สถานที่ยังไงและก็ระยะเวลาที่ใช้พูดเป็นประมาณไหนนะครับ เพื่อเราจะสามารถกำหนดขอบเขตเนื้อหา กำหนดอัตราส่วนของสไลด์เรานะครับโดยหลักๆสมัยนี้ก็จะเป็น 16:9 แล้วครับ แล้วก็รวมไปถึงกำหนดจำนวนสไลด์นะครับจากระยะเวลาที่เราได้มาเดี๋ยวก็แนะนำอยู่ที่ประมาณ1นาทีต่อสไลด์นะครับ กด stop นะครับแล้วก็กด insert โอเคครับเดี๋ยวมาฟังกัน สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของเทคนิคการเตรียมสไลด์นำเสนอทางวิชาการนะครับ เทคนิคที่1นะครับ รู้จักผู้ฟัง เราต้องรู้ว่าเราพูดให้ใครฟังพูดที่สถานที่ยังไงและก็ระยะเวลาที่ใช้พูดเป็นประมาณไหนนะครับ เพื่อเราจะสามารถกำหนดขอบเขตเนื้อหา กำหนดอัตราส่วนของสไลด์เรานะครับโดยหลักๆสมัยนี้ก็จะเป็น 16:9 แล้วครับ แล้วก็รวมไปถึงกำหนดจำนวนสไลด์นะครับจากระยะเวลาที่เราได้มาเดี๋ยวก็แนะนำอยู่ที่ประมาณ1นาทีต่อสไลด์นะครับ ฟังคร่าวๆก็โอเคนะครับน่าจะไม่ได้ตัดอันไหนออกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนว่าถ้าจะตัดออกจะตัดยังไงนะครับคลิกทีหนึ่งครับแล้วก็กด edit ครับตรงนี้เราจะเห็นคำว่า edit แล้วก็กด edit สมมุติว่า เราเอาถึงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด trim เท่านี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ ก็กดฟังได้ นะครับเราต้องรู้ว่าเราพูดให้ใครฟังพูดที่สถานที่ โอเคแต่ว่าอันนี้เราจะย้อนกลับนิดนึงนะครับ ต่อมาเราจะทำยังไงให้เวลานำเสนอแล้วเล่นไปได้เลยนะครับถ้าเรากดอย่างนี้นะครับ มันยังไม่เล่นนะครับต้องกด1ทีสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของเทคนิคการเตรียมสไลด์นำเสนอทาง
ถึงจะเล่น นะครับ
ก็กดตรงนี้นะครับ Animate ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลือกเป็น after transition ไม่ต้องกำหนดเวลาก็ได้นะครับ อีกอันนึงก็เหมือนกันครับกดตรงนี้นะครับ animate เลือก after transition โอเค เรียบร้อย ต่อมาเราใส่ transition นะครับ เรามาดูระยะเวลากันก่อน อันนี้นะครับ ประมาณ 6 นาที 35 วินะครับ ถ้าจะให้ต่อเนื่องเลยก็ใส่ transition นะครับ แล้วก็กำหนดเวลาไป อันนี้เอาเป็น dissolve แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งทีหลังนะครับ เราจะกำหนดเวลานะครับ แล้วก็เลือก automatic นะครับ แล้วก็เลือกระยะเวลา เมื่อกี้ประมาณ 6 นาที 35 วินะครับ แล้วก็เลือกประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็กดดันนะครับสายหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ อันที่ 2 ดูระยะเวลาก่อนนะครับ ประมาณ 25 วิ โอเค แล้วก็กด transition นะครับ แล้วก็ประมาณเหมือนเดิมก็ได้ครับ automatic นะครับ ก็ 25 วินิดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของเทคนิคการเตรียมสไลด์นำเสนอทางวิชาการนะครับ เทคนิคที่1นะครับ รู้จักผู้ฟัง เราต้องรู้ว่าเราพูดให้ใครฟัง พูดที่สถานที่ยังไง และก็ระยะเวลาที่ใช้พูดเป็นประมาณไหนนะครับ เพื่อเราจะสามารถกำหนดขอบเขตเนื้อหา กำหนดอัตราส่วนของสไลด์เรานะครับ โดยหลักๆ สมัยนี้ก็จะเป็น 16:9 แล้วครับ แล้วก็รวมไปถึงกำหนดจำนวนสไลด์นะครับ จากระยะเวลาที่เราได้มา โดยก็แนะนำอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีต่อสไลด์นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเราจะ export เป็นวิดีโอนะครับ ก็ export movie 3 ก็ได้ครับ แล้วก็กด export กด save วิดีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของเทคนิคการเตรียมสไลด์นำเสนอทางวิชาการนะครับ เทคนิคที่1นะครับ รู้จักผู้ฟัง เราต้องรู้ว่าเราพูดให้ใครฟัง พูดที่สถานที่ยังไง และก็ระยะเวลาที่ใช้พูดเป็นประมาณไหนนะครับ เพื่อเราจะสามารถกำหนดขอบเขตเนื้อหา กำหนดอัตราส่วนของสไลด์เรานะครับ โดยหลักๆ สมัยนี้ก็จะเป็น 16:9 แล้วครับ แล้วก็รวมไปถึงกำหนดจำนวนสไลด์นะครับ จากระยะเวลาที่เราได้มา โดยก็แนะนำอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีต่อสไลด์นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัดเสียงลงในสไลด์นะครับ ใน Keynote สไลด์ง่าย EP ต่อไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ